ปกติมินิคอนหลายๆครั้งร้องไม่เห็นดังขนาดนี้
มีบางคนก็ไม่เคยฟังนะครับ
ใช่ใช่เหรอ
เพิ่งนะ นี่นี่พอเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า
ฮะ จะดีจังเลยอะ
เฮ้ย
อะไรอะคะ
อะไรอ่ะ
โอ้ยน่ารักจังเลย ชอบอย่างนี้แหละ
ฮะ
ชอบอย่างนี้แหละใส่มา
คือมาตั้งนานไม่มีคนใส่เลยเลยนำร่องให้เราได้ไง
ใช่ค่ะ ไม่มีคนเคยเข้าเหรอคะ
เฮ้ย
ฮะ
ของเราก็มีนะแบบนี้ใส่ได้
ฮะ อะไรนะ
ใส่ได้เหมือนกัน
ไม่ได
คืออยากจะบ้อกว่ารู้สึกยินดีเหมือนกันนะครับวันนี้ที่ได้มาที่ฟังกี้
ค่ะเพราะว่า
ปกติปกติมาตอนกลางคืน
ปกติปกติมาแดกตลอด
ฮะ
ปกติมาแดกตลอด
จะบอกว่าบัตรเหล้ายังอยู่เลยเนี่ย บอก เมื่อวันที่สิบเจ็ดมกราคมก็เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
เออ แล้วก็ยังเหลืออยู่
ยังยังเหลืออยู่
อ่ะเดี๋ยวมันก็ต่อนี่ไปเลยสิ
เขาบอกหนึ่งถึงคือมันจะมีระดับว่าหนึ่งถึงเก้าใช่ป่ะ
ค่ะ
คืออยู่ระดับแปดคือยังเต็มขวดอยู่เลย
คุณนึกว่าเขานับอันดับเมา
ไอ้นะ
เขานับอันดับการเมาหรือเปล่าระดับ
พอเหอะจริง
แปดแดกแปดตลอด
อ่ะวันนี้
ค่ะอยู่ตรงกลางไหมอยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลาง
ไอ้นะไม่เป็นไรอยู่ด้วยกันน่ะดีแล้ว
เหรอเหรอ
ฉันฉัน
ชอบใจ
ฉันจัดให้แล้วนะ เออโอ้ยนั่งนั่งสะดุ้งเลยนั่งสะดุ้งอย่างเงี้ยนั่งสะดุ้งอย่างเงี้ยเฮ้ยเฮ้ยคนลุก
ใจ ฉันเป็นผู้หญิงนะ
อ่ะ จะบอกว่าที่ขึ้นมาช่วงนี้พักเบรกนิดนึงเพราะว่า เอ่อแฟนๆข้างล่างเขามีอะไรพิเศษพิเศษมาฝาก
แล้วอะไรอ่ะ
เขาก็มี เอ็ม วี
ว้าว
มาให้ดูกันซึ่งจอใหญ่มาก
จออยู่ตรงไหน
มีจอตรงนี้
โอ้ตาย
และจอด้านหลังกรุณาเลือกเลยนะครับใครจะเลือกจอหลังจอหน้า
โอเค
อ้าวลงไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้แฟนๆมีอะไรมาฝากกันบ้าง